อืม ขอแก้รหัสแป๊บแป๊บโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ครับ โอเคครับ เราก็จะเป็นคนสร้างเซิร์ฟเองนะครับ ครับ จะไปหาเพื่อนแป๊บ อืม ลง YouTube ก็จะได้สิบห้าเพชรนะครับ ครับ เราก็จะสร้างเซิร์ฟกันเลยนะครับ พี่เวฟเวฟคุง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  พี่เวฟเวฟคุงคุง เอาชีวิตรอดนะครับ เล่นแค่คนรอด เล่น นี่ครับ ชื่อเซิร์ฟนะครับ เข้า มา คน ไทยนะครับ เขามาคนไทย อ้าว เข้ามา เข้ามี เข้ามา คน คนไทย โอเคครับ ตอนนี้ครับก็เข้าไปในเกมนะ ไม่ได้เข้าเซิร์ฟ ก็เข้าคุณ โอเคครับ จะกำลังสร้างห้อง ไม่ได้ลง ลงมาแล้ว โอเคครับ ก็ไม่รู้แล้วนะ ก็เล่นเกมอย่างเดียวนะนะ ยิ่งเลยครับ ไม่ได้ใส่เสื้อ
ทำไมโหลดนานจังเลย
ฮะ เมื่อกี้แป๊บเดียวมันมีเสียงขึ้นมาแล้ว ไม่เหรอ เสียงอีกแล้ว
เซิร์ฟไหนเนี่ย
เซิร์ฟไหน ไม่รู้ เซิร์ฟเขาสร้างเอง
ฮัลโหลครับสร้างบ้านนะครับ
ไอไม่เล่นใช่ไหม เขารอนะ
ก็พี่นุกก็ไปหาอาหาร
อืมครับ ชอบอีก อยากกดกันแล้ว โอเค เอานี้ก็กากานะครับ แค่นี้ครับ ครับ อืม ตอนนี้ก็ แหลกมากครับ มีคนออกไปแล้วครับ เดี๋ยวไปรับครับ ตรงนี้ครับ
เอาชีวิตรอด
มียานั้นละกันไอ้ ยาฟื้นชีพ
เป็นไงว่าอยากมีชีพ
ชุบนี่นะไม่กลัวเจ็บ เดี๋ยวมันรีโหลดให้ใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวที่นี่เอาให้เฝ้าตัวหนึ่งครับ เออ นี่แน่ จะเอาเหรอครับ
มีอะไรเหรอครับ
ตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับ อืมไอ้สัสกูได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลย ใครอยากไปบ้านผมบ้างครับ บ้านผมนะครับ ขึ้นเหนือนะครับ กระโดดขึ้นได้แค่สองบล็อกเท่านั้นนะครับ
ใช่
นุฝั่งนู้นนะครับ บ้านผม ตัวนำเลยมึง นะครับ ผมจะกระโดดไปยัง vertical
ไม่ โอ้ยด่า จะยุ่งกับมันทำไม
เข้าไปหลอกหลอกเจ๊ ดิดิโนเจอโนหลอกที่ทำบอกว่าให้ไปตีหน้า แล้วเจ๊ก็บอกว่านะ มา มา เจเจอเจ เจนอนหลับ จับขาเจ เจ เจรักเจ ที่สุดฉันจะรีบตูเจ ใครขึ้นมาให้ได้นะครับ ขึ้นมาให้ได้นะครับ อืม ไปสักไกลเลย อืมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เงียบไปนะครับ ก็ตั้งค่า อืม เพื่อน อะไรอะไรขอเป็นเพื่อน
โอ้ยตายแล้ว นั้นยากสุดๆ
โอเคครับ กลับไปยังจุดเกิด
กระโดดมาแบบว่า
ตั้งจุดเกิด
เพื่อนบอกทำไมทำไม
ไม่มีอะไรหรอกครับ
แบบ
เปิดกล่องไม่ได้
อืม
ทำไมครับ แรดหรือเปล่าครับ
กำลังดูนะ
ใครที่อยู่บ้านผมก็โชคดีไปนะครับ
อะไรนักหนา อืม ก็ ทำไมตรงนี้มันไม่ผ่าน
ไม่แบ่งเลยนะไอ อีมันโกอีกมันโก
อืม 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 อืมจะตายแล้ว
เพื่อนไปจัดการลูกของมัน โอเคนะ
อืม โอ้ตาย ทำไมดีมันมีระบบการแน่นหนามาก
กัดครับกัดกัด โอเคครับ กัดมาเลยกัดมาเลยกัดมาเลย กัดมาเลยกัดมาเลย
โอ้ยจะตาย
For you this summer walking
อื ม อืม
you
อืมอะไรนักหนา
โอ้ยอย่าทำร้ายลูกข้านะ
อืม
อย่าทำร้ายลูกข้าจะตกตายให้หมดจ้า
นุกเล่นแมปตีอ่ะ
ฮะ
เล่นแมปตีอ่ะ จบ
เออไอเชี่ยมันเกิดตรงนี้ได้อ๋อกูตั้งจุดเกิด
อืม
เล่นมึงดิ มึงดิไอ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 
อะไร
ได้นะไม่แบ่งเลย
ก็อยู่ปะอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทั้งวันอ่ะไม่มีใครเล่น
เค
แอดมินปรับไปใช้ทีครับ
ปิลอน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 ชู โอ้ วัวน่ารัก โอ้ ช่วยส่งให้หน่อยครับ วิธีดำน้ำ ดำน้ำ
ปรับไปใช้ทีเถอะ
โอ้อันแรก ดำน้ำโอ้ อันนั้นครับ อย่าไปทำ จำไว้ นั่น จำไว้ ไว้ จำไว้ต้องฆ่าหมา เธอเลยพอ เอ้ยกูลืมไป นี่เป็นยากับใจนะ เรากินเข้าไป อีอี ดูมีอะไรก็เอาไปสิครับ โอ้ย มันก็หนีเป็นเยอะ เอ้ย เยอะจังเลยใช่ไหม เอา เราเปลี่ยนละ ตั้งเกิดตรงนั้นดีกว่า สู่สารคนเป็น ตั้งค่าตั้งจุดเกิด ใครเพิ่มเรามาเป็นเพื่อนรับหมด รับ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  ใครอยากให้เอนชาร์ตอะไรก็บอกนะ แต่อย่าพูดคำหยาบเพราะอัดคลิปอยู่ มันก็เอ็ดจะมันก็ อืมอืม ต้องเป็นนิว ว่าแมนจูไม่
ตอนนี้อยากปรับให้เช้ามากเลย
เอาของในนี้ไปเลย มีเลเวลยัง ยังไม่มีเอาของมาให้เราเดี๋ยวเรา enchant ให้ เลเวลเรามีอยู่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างโปรอะ
โยสวัสดี สวัสดี สวัสดี สวัสดี
จะเป็นจะเป็น ไง ชอบ ทำให้ เงิน คิดได้ แต่ ชอบ จะทำให้ฉันไว้ คิดได้แต่ ชอบ แล้วมันจะทำให้จะเป็นเพื่อนกัน คิดได้แต่
สวัสดีคนไทยทำไมคนอาจารย์ โย่ไม่มีใครพูดเลย
ขอโทษ ขอโทษ ไอ้เหี้ยทำงานอะไรมันไม่ได้เลย
ขอโทษอะไรเหรอ คนอื่นเหรอ
ไม่ได้พูดอะที่ไม่ได้พูดอะ ที่ไม่ได้พูด
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาแล้วมึงเอาแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
กูช่วย
โว้ โว้
อย่าพูดคำหยาบนะ อัดคลิปอยู่ สอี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  อีสอีสอี
อัดคลิปลง YouTube เหรอ
ใช่ใช่ใช่ X O I C E X O นะ
ลง YouTube เหรอจริงไหม
ลง YouTube
อัดคลิปลง YouTube
อย่าลืมกดติดตามด้วย
อ่า เย้ เย้
ชื่อซ่อง เอ้ย ชื่อช่องว่า เอ็กโอ
ชื่อช่อง X O I C E O นะ
ถ่ายคลิปเสร็จยังจะได้เข้า
อะไรนะ แล้วหมาเราทำไมถึงไปกัดคนวะน่ะ ทำไม่ได้ หมามันทำอย่างนี้
ทำไงก็เอ้ยโย่ ไอ้โดมอย่าพูดโดมอย่าพูดเล่นอยู่ ถ่ายคลิปเสร็จยังจะได้เข้า
อ้าวแล้วทำไมไม่เข้าอ่ะ
ทำไมเซิร์ฟเวอร์เข้าหนักอ่ะ
ไม่รู้ คนที่โดนหมากัดตีหมาตายได้เลย
เข้าตั้งนานแล้วเข้าไม่ได้
อืม
เซิร์ฟว่างเปล่าหรือว่าเซิร์ฟแบบธรรมดา
เซิร์ฟโหแต่ละคนเยอะมาก คนที่เข้ามาได้ต้องมีเน็ตดีๆ อย่างกับเน็ตบ้าน
เข้าแล้วออกไม่ได้เลย
เน็ตบ้าน เน็ตทู เน็ตอะไรแบบเนี้ยเข้าได้
ทั่วกาก
เน็ตทูกาก ตรงไหนวะ
อ้าวกากจริงๆก็ เอ เอส บี บี อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดมากัดก็
เน็ตตอนนี้แรงขอก่อนเด้อ
ตีเลยนะ
ไว้ค่อยเล่นใหม่
โอ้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  ก็ไปนะ
เย้
อ้าวไหนบอกเลิกเล่นแล้วไง ไม่ต้องเสือก
ใครคนไทยบ้างครับ
แอดมินน่ะ
ใครคนไทยบ้างครับ
แอดมิน
เข้าแล้วออกไม่ได้เข้าใจไหม
คนมีเหรอครับ
คนมีเมียไม่มีเมียแต่ก็โอ้ ฉันขอบายนะ แล้วฉันจะทำให้เธอจำไว้ โทษที่นะอ้าว เอาธนูกูไปได้ยังไง อ๋อ เราจะยิงให้เยอะๆๆเลย นี่แน่เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย โอเค ใครที่เป็นคนไทยก็พูดหน่อยเถอะ มือไม่โปรก็เล่นไม่ได้ มือไม่โปรโอ้โห
รอเข้าแมปอยู่ครับ
ตกใจ แล้วตกได้จำแมป
ตีเราเปล่า ฮะ เอาหมาให้หน่อยนะ เราไม่มีหมาด้วยซ้ำไป ขอโทษใคร ขอโทษใครอะ มีไมค์ทำไมไม่พูดกันเนี่ย มาเขียนเอาทำเพื่อ ไม่อยากให้ได้ยินเสียงเหรอ
อะไรครับ
ใครอยากได้เหล็กบอกนะ
ช่วยด้วยยัง
ช่วยด้วยยังไม่ได้เข้าอ่ะ ใช่ไหม
ช่วยด้วยไม่ได้เข้าแมปเลย
นั่นไง
ช่วยด้วยไม่ได้เข้าแมปเลยเนี่ย
แรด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 เอ๊ะตีหาพี่แกสิ
ใครคือแอดมินครับ
ไม่ใช่ เราไม่ได้ชื่อ X O I C E นะ
ชื่ออะไรครับ
เราชื่ออะไรหนึ่งสามนี่แหละ
กดดูชื่อ
อะไร อ๋อ เอาน้ำยาไป
ช่วยด้วยแมปยังไม่ได้โหลดเลย
มองเห็น อ่ะ
แมปไม่โหลด
อุ้ย
ใครให้มันเล่นอะไรวะ จะไปเล่นทำไมหนูแดงมันเป็นบ้า
ทุกคนมีดาบใช่ไหมครับ ดาบมาจากไหนครับ
ผมไม่มีครับ
คนที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟอย่ามาเพิ่งพูด
ยังไม่มีครับ
นี้มันไปเอา แล้วพวกนี้มันเอาไปจากไหนวะเนี่ย ต้องเก็บ อืม เตือ นี่ น้องจัดการคนที่มันทำร้ายพี่กัน ไอ้นี่ใครตี ฉันรู้แล้ว ไอ้นี่แน่นอน ลูกจัดการ สวัสดีจ้ะ
มันโดนได้ไง
จะกินอันนี้ไหมจ๊ะ รักแท้ของฉัน ตีเราทำไม ใครตีเราอะ
มันตายได้ไงวะ มันก็อยู่ตรงนี้นะพ่อ โมโหแล้วนะ อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ เฮ้ยอันนี้ยอมรับว่าจะทำได้
ขอออกจากเซิร์ฟก่อนได้ไหมอะ มันแหลกอะ นายตีเราก่อน ฆ่าหมาของเราเลย
ได้ได้
มันจะ
ขี้เกียจแหลก งั้นขอปิดเซิร์ฟเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบาย